ยังไงจ๊ะ
อร่อยสดชื่น
สดชื่นด้วยเหรอ
ฉันเคยถ่ายรูป
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
คิดถึงเหรอไม่เจอหลายวัน ไปหาคุณพ่อมา เร็ว
เร็ว
เรียกคูเปอร์เลย
พ่อ มามา มา มา
ลองกินนะคะ เดี๋ยวมากินกุ้งดูมันมันอร่อยมากเลย มันอร่อยมากเลยเนอะ กุ้งแซ่บอันนี้มันกุ้งร้อนๆ
กินกับอะไรอ่ะเธอ
อร่อยมันผสมกันได้อร่อย
อะไรเนี่ยเธอเนี่ย เส้นอะไรอ่ะ
อันนี้มันจะไม่ผัก
มันเป็นอะไรคะเธอ
อยากจับจับยวน
จับยวนอะไร
ฉันมีไอโฟนแหละเอาไว้ยิ้มมา
ฮะ
ฉันมีไอโฟนเนี่ย โอ้ยคนกดตาม
ฮะ
คนกดเป็นล้านเลยดู
เป็นล้านเลยเหรอ
คนกดเป็นล้าน
กดดูเธอเป็นล้านเลยเหรอ
ใช่สิ
อะ
แล้วก็มัน มันสวยมากเลยทุกคนแบบ แบบมันสวยจริง สวยทนไม่ไหวแบบ แบบสวยอยู่แล้วแบบ
อะไรสวยเธอ เธอกินอะไรจับยวนเหรอ
จับ
โอ้โห เส้นมันเป็นยังไงจ๊ะเธอ
อร่อย
เหนียวไหม เส้นมันเหนียวไหม
อร่อยไอ้ใครโทรมานะฮะฮัลโหล ฮัลโหลจ้าโอเคฮัลโหลเพื่อนเออเดี๋ยวนี้ไปนะ พรุ่งนี้นะโอเคไหมโอเคติ๊ดติ๊ด
คุยเองเออเองเนาะ จับยวนมันใส่กุ้งด้วยเหรอทุกคนดูสิใส่กุ้งได้ด้วยนะ จับยวนใส่อะไร
มามา
มันเหนียวไหม
ไม่เหนียว
เหนียวนุ่มไหม เหนียวนุ่ม อันนี้เมญ่ากินก่อนนอนด้วย นี่ เส้นจับยวนนะคะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะเมญ่าจะกิน ก่อนที่จะนอนนะคะ เมญ่าขอลองท้องก่อนจับยวนนะคะ ใส่กุ้งด้วยค่ะ อันนี้เป็นกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะกินแล้ว อื้อหือ มันอร่อยไหม
ไม่ตัวสูงเลย
ฮะ
เอาให้ตัวสูง
อ๋อมันทำให้ตัวสูงด้วย ถ้ากินเยอะๆแล้วเป็นยังไงจ๊ะ
อร่อยสดชื่นเห็นไหม
สดชื่นด้วยเหรอ
ฉันเคยถ่ายรูปแบบนี้แหละ
อืม อืม
มาฝากบ้านแบบ
อืม
เห็นป้ามันได้ยินเสียงกด
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.